เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ พันตำรวจเอกสรายุทธ ฉ่ำผิว ผู้กำกับสภ.ศรีธาตุ พันตำรวจตรีกิตทัพอาชีวนันท์ สารวัตรสอบสวนพร้อมด้วยตำรวจสืบสวนสภ.ศรีธาตุค่ะ ได้เข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายขโมยช็อตปลาภายในบ่อเลี้ยงปลาบ้านห้วยพึ่ง ตำบลบ้านโปร่ง อำเภอศรีธาตุ ซึ่งที่เกิดเหตุค่ะเป็นบ้านสวนเนื้อที่ สิบห้า ไร่เศษค่ะ อยู่ริมถนนห่างจากหมู่บ้านประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร พบกับนายสาครนามโยธิน อายุ ห้าสิบหก ปีค่ะ เจ้าของสวนนำตรวจสอบที่เกิดเหตุ ซึ่งนายสาครนะคะ เปิดเผยว่าที่ผ่านมาค่ะ ไม่มีคนนอนเฝ้าสวน เนื่องจากว่ายังไม่มีไฟฟ้าใช้ อยู่ระหว่างการขอติดตั้งหม้อไฟ วันนี้ค่ะ ช่วงเย็นหลังจากที่เสร็จงานที่สวน ตนก็ได้กลับเข้าไปพักผ่อนที่บ้าน พอช่วงสายค่ะ ก็ออกมาที่สวน เมื่อเดินมาที่บ่อปลานะคะ ก็เห็นปลาและกุ้งค่ะ ลอยตายอยู่เต็มผิวน้ำ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็เคยมีคนร้ายค่ะ เข้ามาขโมยของที่สวน โดยส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์ทางการเกษตรรวมทั้งหมด สี่ ครั้ง และทุกครั้งค่ะ ก็จะเห็นร่องรอยของการหว่านแหวางตาข่ายดักปลา เพื่อขโมยเอาปลาไปด้วยค่ะ เมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ กำนันในหมู่บ้านได้ประกาศว่ามีคนร้ายออกมาขโมยปลาในที่นาของชาวบ้าน กระทั่งเมื่อคืนค่ะ คนร้ายก็มาลงมือในบ่อปลาของตนเอง แต่ครั้งนี้นะคะ น่าจะใช้ไฟฟ้าช็อตคาดว่าได้ไปประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าปลานั้นลอยตายจำนวนมาก ส่วนปลาที่เหลือในบ่อนะคะ คิดว่าไม่น่าจะเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปลาที่ตายในบ่อนั้นตนเองก็ไม่ได้นำไปขายค่ะ แต่เอาไปแจกให้กับชาวบ้านใกล้เคียง นำไปทำอาหาร รวมทั้งหมักเป็นปลาร้า เพื่อเก็บไว้กิน อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ จับกุมคนร้ายให้ได้โดยเร็ว กลัวว่าจะไปสร้างความเดือดร้อนที่อื่นอีกนะคะ เพราะว่าเท่าที่ทราบก็มีชาวบ้านที่อื่นค่ะ เดือดร้อนด้วยเช่นกัน